สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับ จากคำเทศนาของศาสนาจารย์ดรสุรศักดิ์สิทธนานั้น ก็คือแนวคิดเรื่องพระพร3ต่อจาก2 โครินธ์ 13:13 ครับ
ใช่ค่ะ เป็นคำเทศนาที่ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับพระพรฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้เราอย่างครบถ้วนเลยนะคะ ท่านเน้นว่าสำคัญมากที่เราต้องรู้ ต้องรับ แล้วก็ต้องใช้พระพรเหล่านี้ด้วย
ครับผม เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาเจาะลึกกันว่าพระพรแต่ละอย่างคืออะไร แล้วเราจะรับรู้และนำมาใช้ในชีวิตจริง ๆ ได้อย่างไง ตามที่ท่านได้สอนไว้นะครับ
ซึ่งพระพรทั้ง3ต่อที่ว่านี้ก็คือพระคุณ ความรัก แล้วก็ความผูกพันหรือการมีส่วนร่วมนั่นเองค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ต่อแรกเลยนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย ก็คือพระคุณขององค์พระเยซูคริสต์
ค่ะ ท่านอธิบายว่าพระคุณก็คือการที่เราได้รับสิ่งดีๆที่เราไม่สมควรจะได้รับเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือการอภัยโทษบาปทั้งหมดของเรา
ครับผม ซึ่งทั้งหมดนี้มาจากพระเยซูคริสต์แม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเราไม่คู่ควรไม่ดีพอแค่ไหนก็ตาม แต่พระคุณนี้มีให้เราเสมอจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วผลที่ตามมาจากการรับพระคุณเนี่ยทรงพลังมากๆเลย ก็คือทำให้เรากลายเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรพระเจ้าได้ทันทีเลยค่ะ โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย
เป็นผู้ชอบธรรมแบบให้เปล่าเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วการเป็นผู้ชอบธรรมนี่แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนกุญแจเปิดไปสู่พระพรอื่นๆอีกมากมายเลย ที่พระเจ้าสัญญาไว้ให้คนที่เชื่อวางใจในพระองค์
มีอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้เลยค่ะ อย่างเช่น ท่านบอกว่าผู้ชอบธรรมจะได้รับการปกป้องคุ้มครอง ได้รับการสดับฟังคำอธิษฐาน ได้รับการช่วยกู้จากความทุกข์ยากลำบาก
โอ้โห
ค่ะ แล้วก็ยังได้รับการค้ำจุนไม่ให้ล้มลง แล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตด้วยค่ะ เยอะมากเลย
สุดยอดเลยครับ แล้วทีนี้คำถามคือเราจะรับพระคุณที่ว่านี้ได้ยังไงล่ะครับ
ง่ายมากเลยค่ะ ท่านย้ำชัดเจนว่ารับโดยความเชื่อเท่านั้นเอง
แค่เชื่อและต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นเจ้านายในชีวิตของเราแค่นั้นเลย
ใช่เลยค่ะ ไม่ซับซ้อนเลย แต่พอได้รับแล้วเนี่ย การใช้พระคุณ อันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ
ใช้ยังไงครับ
ก็คือให้เรายึดมั่นในความจริงเรื่องพระคุณที่เราได้รับเนี่ยแหละค่ะ มันจะทำให้เรามีกำลังใจ มีความเข้มแข็งในการดำเนินชีวิต แล้วก็ให้เราตั้งความหวังทั้งหมดของเราไว้ที่พระคุณ ไม่ใช่ที่ตัวเองหรือสถานการณ์
เข้าใจครับ แต่ก็มีข้อควรระวังด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ท่านเตือนไว้ชัดเจนเลยว่า อย่าบิดเบือน อย่าใช้พระคุณเป็นใบอนุญาตให้เราทำบาปหรือไปดูหมิ่นพระคุณอันล้ำค่าที่พระเจ้าประทานให้ อันนี้ต้องระวังมากๆค่ะ
ครับผม พอเราเข้าใจและรับพระคุณแล้ว ก็นำไปสู่พระพรต่อที่2เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต่อเนื่องกันเลยก็คือการรับรู้ถึงความรักของพระเจ้าพระบิดา
เหมือนกับว่าพอเราได้รับพระคุณผ่านทางพระเยซูแล้วเนี่ย มันทำให้ตาเราสว่างขึ้นมองเห็นความรักอันยิ่งใหญ่ของพระบิดาได้ชัดเจนขึ้น
ใช่เลยค่ะ ความรักที่แบบว่ารักเรามากมากจนกระทั่งประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อเรา อย่างที่ยอห์น 3.16 บอกไว้เลย
เป็นความรักที่มั่นคงมากๆด้วยนะครับ
มั่นคงที่สุดเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลยในโลกนี้หรือในสวรรค์หรือที่ไหนก็ตามที่จะสามารถพรากเราไปจากความรักของพระเจ้าที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ได้เลยค่ะ
อุ่นใจเลยครับแบบนี้
แน่นอนค่ะ และพอเราหยั่งรู้หรือซาบซึ้งในความรักที่ยิ่งใหญ่นี้จริง ๆนะคะ ชีวิตเราจะเต็มบริบูรณ์ขึ้นมาเลยค่ะ มันทำให้เรามั่นใจได้เสมอว่าพระองค์อยู่กับเรา พระองค์จะช่วยเราไม่ว่าเจออะไรก็ตาม
แล้วเราควรจะตอบสนองต่อความรักที่ยิ่งใหญ่นี้ยังไงดีครับ
ท่านสอนว่าให้เรารักษาตัวให้อยู่ในความรักของพระเจ้าค่ะ
รักษาตัวให้อยู่ในความรักหมายความว่ายังไงครับ
ก็คือใช้ชีวิตในแต่ละวันโดยตระหนักอยู่เสมอว่าพระเจ้ารักเรา แล้วก็ดำเนินชีวิตให้สมกับความรักนั้น ให้ความรักนั้นสะท้อนออกมาผ่านการกระทำของเราต่อผู้อื่น เหมือนเป็นการเลียนแบบความรักของพระองค์นะคะ
เข้าใจแล้วครับ คือรับรู้แล้วก็ตอบสนองด้วยการอยู่ในความรัก และสำแดงความรักนั้นออกไป
ใช่เลยค่ะ ทีเนี้ยมาถึงพระพรต่อสุดท้ายซึ่งสำคัญมากๆ ที่จะช่วยให้เราทำสองอย่างแรกได้จริงๆ
ต่อที่ 3
คือการมีส่วนร่วมหรือความผูกพันกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ พอเราเชื่อในพระเยซูปุ๊บนะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จเข้ามาอยู่ในเราเลยทันที
ครับ เหมือนเป็นตราประทับเลย
ใช่ค่ะ พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยที่พระเยซูสัญญาไว้ พระองค์จะประทานทั้งกำลัง ทั้งความเข้าใจ ให้เราสามารถหยั่งรู้ความรักของพระบิดา และก็สามารถดำเนินชีวิตในพระคุณได้จริง ๆ
ท่านอาจารย์สุรศักดิ์มีเปรียบเทียบกับเรื่องหญิงชาวสมาเรียด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยว่า ถ้าหญิงสมาเรียคนนั้นรู้ว่าคนที่คุยด้วยคือใคร และรู้ถึงของประทานจากพระเจ้า ซึ่งก็คือน้ำแห่งชีวิตหรือพระวิญญาณ เขาจะทูลขอ แล้วพระเยซูก็จะประทานให้
ก็เหมือนกับเรา ถ้าเรารู้จริง ๆ ว่าพระวิญญาณที่อยู่ในเราทรงฤทธิ์อำนาจแค่ไหน เราก็จะไม่อยู่เฉยๆ
ถูกต้องค่ะ เราจะทูลขอความช่วยเหลือจากพระองค์ ให้ช่วยเราเอาชนะความอ่อนแอ ช่วยให้เราเลิกทำบาป ช่วยให้เรารักพระเจ้าได้มากขึ้น รักคนอื่นได้จริง ๆ
และผลของการที่เราพึ่งพามีส่วนร่วมกับพระวิญญาณนี่เห็นได้ชัดเจนยังไงครับ
ผลที่ชัดที่สุดก็คือผลพระวิญญาณไงคะ ที่กาลาเทียพูดถึงความรักความยินดี สันติสุข ความอดทน ความเมตตา ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนโยน การรู้จักบังคับตน สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆ เกิดขึ้นในชีวิตเรา
อ๋อ ไม่ใช่แค่เรื่องฤทธิ์เดชแต่เป็นเรื่องลักษณะชีวิตที่เปลี่ยนไปด้วย
ใช่เลยค่ะ รวมถึงการที่เราสามารถเข้าใจและเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าได้มากขึ้นด้วย ทั้งหมดนี้มาจากการที่เราถ่อมใจลง ยอมรับว่าเราต้องการพระองค์ แล้วก็ทูลขอการนำและการช่วยเหลือจากพระวิญญาณในทุกๆวันค่ะ
ฟังดูแล้วพระพรทั้ง 3 ตอนนี้เชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ เริ่มจากรับพระคุณฟรี ๆ จากพระเยซูทำให้เราได้รู้จักและมั่นใจในความรักของพระบิดา
ค่ะ แล้วโดยการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรา เราก็จะมีกำลังที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในพระคุณและความรักนั้นได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่รู้แต่ทำได้ด้วย
ครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจจากคำเทศนานี้นะคะ ที่อยากจะฝากให้ลองไปคิดกันต่อ
ครับผม
ก็คือว่าถ้าเราตระหนักรู้ ยึดมั่น แล้วก็ดำเนินชีวิตโดยพึ่งพาพระพรทั้ง 3 ประการนี้คือ พระคุณ ความรัก และการมีส่วนร่วมกับพระวิญญาณอย่างสม่ำเสมอ ทุกๆวันเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงมุมมองท่าทีและการตอบสนองของเราต่อสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างคะ
โอ้ เป็นคำถามที่ชวนคิดมากเลยนะครับ ทำให้เราต้องกลับไปสำรวจชีวิตตัวเองจริง ๆ ว่าเราได้ใช้พระพรทั้ง 3 ต่อนี้อย่างเต็มที่แล้วหรือยัง
นั่นสิคะ
ครับสำหรับการเจาะลึกคำเทศนาเรื่องพระพร3ต่อในวันนี้ ก็คงจะครบถ้วนแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นพระพรกับทุกท่านที่ได้ฟังครับ